สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ ไทยนิยมครามสวยสกลนครค่ะ วันนี้คุณแม่อยากมาแบ่งปันนะคะ สินค้าในร้านคุณแม่เหลือเยอะมากเลย อะไรก็เหลืออะไรก็เหลืออย่างกระเป๋าเล็กใบนี้ก็เหลือนะคะ เหลือเยอะแยะมากมายนะคะ ขายใบหนึ่ง600 บาทเท่านั้นเองเอาทุนมันคืนนะคะ เอาทุนคืนนะคะ600 บาทนะคะ FC สายบุญนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ค่ะ ใบใหญ่ก็มีใบเล็กก็มีนะคะ ขายโปรโมชั่นช่วงนี้ อยู่ที่600 บาทเท่านั้นเองนะคะ600 บาทเท่านั้นเองค่ะ600 บาทกระเป๋าเป้เราก็มีนะคะ กระเป๋าเป้เล็ก กระเป๋าเป้เล็กใบหนึ่ง700 บาทนะคะ กระเป๋าเป้เล็กค่ะเยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะ กระเป๋าเป้เล็กเยอะ กระเป๋าเล็กๆนี่ก็เยอะนะคะ สนใจแคปหน้าจอนะคะ โทรหาคุณแม่ได้เลยนะคะ โทรหาคุณแม่ได้เลยเป้หลังเห็นไหมคะ เป้หลังใบใหญ่ลายหมีก็มีนะคะ ค่ะ เป็นฝ้ายกระตุยก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นเป้หลังนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายยาวนะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าใส่เงินแบบนี้ก็มีนะคะ ถ้าหาเราได้ไทยนิยมครามสวยนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนะคะ เรามีกระเป๋าหลากหลายมากมายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกช็อปเลือกใช้ ข้างบนก็มีนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ เป็นกระเป๋าสายยาวนะคะ สวยมากเลยนะคะ กระเป๋าร้านแม่สวยนะคะ ทั้งสวยทั้งถูกนะคะ เต็มหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยมีแต่ของสินค้าเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วคุณแม่สวยก็มีพวงกุญแจนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ3 พวง100 บาท ถ้าเป็นตัวการ์ตูนนี่2 ตัว2 ตัว100 บาทนะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ตัวการ์ตูนจะมีการ์ตูนผู้หญิงและการ์ตูนผู้ชายนะคะ เห็นไหมคะ คู่นี้100 บาทนะคะ คู่นี้100 บาท น่ารักผุดๆนะคะ น่ารักผุดๆนะคะ อันนี้คู่ละ100นะคะ คู่ละ100ผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายคู่กัน น่ารักมากเลยคู่ละ100แต่ถ้าเป็นพวงวันนี้3 พวง100นะคะ ถ้าเป็นพวงวันนี้3 พวง100 บาท ขายไม่แพงค่ะจะเป็นยางรัดผมนะคะ จะเป็นยางรัดผมก็3 พวง100นะคะ หรือจะเป็นสร้อยนะคะ สายแมส สายแมสเส้นละ100 บาทนะคะ สร้อยก็สวยนะคะ120 100 100 บาทนี่คือสร้อยนะคะ เอาไปใส่คุณจะมีแต่ได้กับได้เพราะเอาได้มาทำนะคะ เอาได้มาทำคุณจะมีแต่ได้กับได้ ข้างบนก็เป็นเสด็จท่านนะคะ ทั้ง3พระองค์เลยนะคะ ค่ะสร้อยคอเส้นละ120ลดให้เส้นละ100ค่ะ ยางรัดผมคิดให้3 พวง100ไปเลยนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ก็ขายถูกๆกันนะคะ หมวกก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะคะ หมวกใบนี้คุณแม่ก็ขายโปรโมชั่นนะคะ400 บาทนะคะ400 บาทออกค่าขนส่งนะคะ400 บาท หมวกนี้คุณแม่ก็มีเยอะนะคะ คุณแม่ขายใบละ199นะคะ แต่ช่วงโปรโมชั่นนี่คุณแม่ขายลูกใบละ100ก็พอนะคะ เลือกได้นะคะ วันนี้คุณแม่จะใส่ให้ดูนะคะ ใส่ให้ดูเลยกางเกงนะคะ กางเกงก็สวยๆนะคะ กางเกงสวยมากเลยนะคะถ่ายจากนี้ขึ้นนี่เลย ตัว150 บาทค่ะกางเกง สวยมากนะคะกางเกง150 บาท นะคะกระเป๋าก็มีเยอะแยะมากมายร้านคุณแม่นะคะ มีกระโปรงนะคะมีกระโปรงนะคะ มีกระโปรงปักกระโปรงไม่ปักเยอะเลย กระโปรงปักนะคะสวยมาก กระโปรงไม่ปักก็มีนะคะคุณแม่มีกระโปรงเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นกระโปรงเป็นราวกระโปรงนะคะเป็นราวเสื้ออยู่ฝั่งนู้นนะคะ ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอแม่ก็มีนะคะ เสื้อซาฟารีคุณแม่ก็มีชุดจิตรลดานะคะเยอะมาก จิตรลดานะคะจิตรลดา จิตรลดาสวยมาก คุณแม่ก็ตัดจิตรลดามาใส่อยู่นะคะ ก็จะมีชุดหลากหลายให้ FC ได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ค่ะราคาไม่แพง เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อคลุมนะคะทำมาใหม่ สวยมากเลยเอาใช้เปลือกไม้ทำนะคะ เป็นเสื้อคลุมนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อคลุมค่ะสีนี้ก็เป็นเสื้อคลุม สีนี้ก็เป็นเสื้อคลุมนะคะ ผ้าพันคอนะคะเรายังมีขายอยู่นะคะ ราคา 8,800 คิดให้1,000 เดียวนะคะ ชอบผืนไหนเลือกเลยนะคะในกล้องคุณแม่เนี่ย ชอบผืนไหนเลือกเลยนะคะเลือกเลย นะคะเราก็จะมีผ้าถุงนะคะ มีผ้าถุง4 เมตรนะคะเยอะแยะเลยนะคะให้ FC ได้เลือกใช้เลือก F กันนะคะ นี่คือผ้าถุง4 เมตรนะคะ ผ้าถุง4 เมตรค่ะผ้าลายขอ ผ้าลายขอก็มีนะคะ ผ้าลายขอก็มีนะคุณแม่ไปเยี่ยมชมร้าน อันนี้ผ้าถุง4 เมตรนะคะสวยมากเลย สวยมากค่ะสวยจริงๆสวยจริงๆผ้าถุงก็สวยนะคะหมักคนอย่างดีเลย หมักคนมาเรียบร้อย นี่นะคะ ถ้า FC ท่านใดสนใจนะคะคุณแม่ก็มีทุกอย่างหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอันนี้กับราว กระโปรงนะคะราวกระโปรงนะคะ เต็มเลยค่ะกระโปรงกางเกงเต็มเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลด้วยนะคะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลค่ะ นะคะดูร้านคุณแม่บรรยากาศร้านคุณแม่ของก็จะเยอะนะคะ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยนะคะ เป็นกระโปรงค่ะนี่เป็นชุด จิรดานี่คือชุดผู้ชายนะคะของเรามีหลากหลายมากมายนะคะ มีหลากหลายมากมาย ตัวนี้ผ้าสบายยกดอกนะคะสวยมากเลย นะคะ ยกดอก วันนี้คุณแม่ก็จะ ขอกลับบ้านก่อนนะคะขอกลับบ้านก่อนเอาไว้รีวิวต่อไปพรุ่งนี้มาใหม่นะคะพรุ่งนี้จะมารีวิว ของสวยๆให้ FC ได้ชมได้ชอบกันนะคะ ได้ชมได้ชอบกันนะคะขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ